ก็ทางเนี้ยครับจะเป็นทางออฟโรดทั้งหมดนะครับ ก็จะวิ่งวิ่งอยู่บนทางฝุ่นทั้งหมดเนี่ย เป็นไงครับโอเคไหมครับ
ดีครับ ผมว่ารับแรง แรงเนี่ยนะแรง bumping ได้ดี สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ วันนี้ผมพามาทดสอบรถยนต์รุ่นใหม่ของทางค่าย Mitsubishi ที่เพิ่งเปิดตัวไป Mitsubishi Xpander Cross นะฮะซึ่งตัวนี้เป็น Generation ที่ 2 และครั้งนี้เนี่ยผมมาทดสอบไกลถึงจังหวัดเชียงรายนะครับในส่วนของการเดินทางเนี่ยมีทั้งการขับขึ้นเขาและที่สำคัญ เขาบอกว่ามันเป็น Multi Purpose SUV เลยนะฮะมันสามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองสมบุกสมบันได้ด้วย ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปดูว่าเจ้า Xpander Cross คันนี้เนี่ยฮะมันสามารถขับในเส้นทางทุรกันดารเส้นทางที่เป็นแบบถนนที่เข้าไปในป่าเข้าไปในพงได้เลยนะครับว่า สมรรถนะเขาเป็นยังไงกับช่วงล่างที่บอกว่า มัน firm ขึ้นกว่าตัว Xpander เดิมนะครับแล้วก็รูปโฉมที่มันเปลี่ยนไปใหม่จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปนั่งเลยครับ แล้วก็ครั้งนี้ต้องบอกว่าผม ได้ความเขาเรียกอะไร Exclusive นิดนึงกับตัว Product ที่เป็นคน develop เจ้า Xpander Cross คันนี้นะฮะนั่งไปกับผมด้วย แล้วก็จะไปคุยเรื่องราวกันในรถเลยนะครับอ้าวไม่ต้องรอช้าครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ใน Xpander Cross ใหม่นะ ซึ่งบอกว่าเป็น Generation ที่ 2 ของทาง Mitsubishi เขาที่ออกตัวนี้ขึ้นมานะครับนะแล้วตอนนี้ผมอยู่กับทาง
ครับ
Product ด้วย
ครับ
เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ
มีอะไรไหนลองเล่าให้ผมฟังคร่าวๆหน่อยสิครับ
ครับก็ขออนุญาตเริ่มจากข้างนอกก่อนนะครับถ้าข้างนอกเนี่ยถ้ามองจากภายนอกเนี่ยเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดนะครับกระจังหน้าด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง
ครับ อืม อือฮึ
เปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับไฮไลท์ก็คือไฟ LED ครับ
อืม
เพราะว่ารอบเนี้ยเราใส่ไฟ LED มาเต็มรูปแบบมาเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Daytime Running Light ไฟเลี้ยว
อือฮึ
LED
ครับ
ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอก
อือฮึ
LED ครับ
ไม่เหลือฮาโลเจนแล้ว
ไม่เหลือเลยครับ <laughs> ด้านหลังก็ด้วยครับด้านหลังก็เป็นไฟ LED เต็มรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ
<laughs> ด้านหลังด้วยไหม อ่า โอ้โห ต้องบอกว่าวันที่เปิดตัวเนี่ยผมไปดูใกล้ๆนะฮะ ต้องบอกว่าตัว LED ของเขาเนี่ย เอาจริงๆ มันใกล้เคียงความเป็นรถยุโรปมากอ่ะ
ครับ
มันใส่มาเยอะมากอ่ะ
อืมขอบคุณครับ
ใส่เยอะจนไม่คิดว่าจะมาอยู่ในรถไทยนี้อ่ะเอาจริงๆ ใช่ไหมฮะอ่าฮะแล้วส่วนของเรื่องของมิติตัวถัง
ขอบคุณครับ ครับ
ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนจากตัว Xpander ธรรมดา
ใช่ครับ
ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเนอะ
ครับ
ความยาวยาวขึ้นจากอะไรครับ
ครับ มีการขยาย front overhang กับ rear overhang ออกมาครับให้ proportion ของรถเนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม อืม มันเป็นรถสไตล์ลุยๆนะมันต้องดูแบบว่าบึกบึนหน่อยใช่ไหมครับแต่
ใช่ครับ
ความกว้างของรถนี่สิ ผมดูตัวเลขมิติตัวถังเนี่ย มันกลับแคบลง
คือตัวเลขที่แคบลงเนี่ยครับขออธิบายอย่างนี้ละกันก็คือตัวถังเนี่ยไม่ได้เล็กลงนะครับ
ได้ครับ
แต่เรามีการปรับดีไซน์
อืม
Over Fender ใหม่ครับตกแต่งให้ดู
อืม
proportion เนี่ยดูลงตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ครับ
Over Fender ก็เลยดูบางลงทำให้ตัวเลขเนี่ยดูอาจจะดูเล็กลงแต่ตัวถังเนี่ยไม่ได้เล็กลงครับ
อือหือ Over Fender เนี่ยพูดง่ายๆก็คือตัวบังโคลนล้อ
ใช่ครับ
คร่าวๆนะฮะคือเขาทำให้ดีไซน์มันบางลง เพื่อจะได้แบบว่าเข้ากับ มิติของล้อด้วย จะได้ไม่ดูแบบว่าบานจนเกินไปแต่ว่าล้อมันไซส์เท่านี้นะพอว่าวิ่งตามหลังเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออเฮ้ยตัวนี้มันดูเข้ากันดีนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอาจริงๆผมขับตามหลังอยู่เนี่ย ผมก็นึกว่ามันเป็นปาเจโร่ย่อยๆนะไม่
อืม
ปาเจโร่สปอร์ตย่อยๆ
อืม
นะฮะด้วยไฟท้ายของมันนะครับ แล้วก็ด้วยรูปทรงของมันที่มันดูโอเคขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ
ครับ
ภายในบ้างล่ะครับ มีอะไรบ้างฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
ถ้าภายในเนี่ยไฮไลท์เนี่ยผมขอให้เป็น 3 อย่างหลักๆแล้วกันครับ
ครับ
อย่างแรกขึ้นรถมาเลยเนี่ยเห็นได้ชัดเลยพวงมาลัยมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับเป็นพวงมาลัย
อืม ครับ
4 ก้านแล้วครับ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยถ้ามองเข้าไปลึกๆอีกจะเจอตัว LED meter นะครับ
อือหือ
มาตรวัดหน้าจอ LED ขนาด 8 นิ้วนะครับ LCD ขนาด
ครับ
8 นิ้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อสุขภาพทุกคนนะครับ เราเพิ่ม PM 2.5 ตัว Air Filter เข้ามาด้วยครับ
อันนี้จำเป็นมากๆฮะ เดือนที่แล้วนี่ตัวเลขของ PM 2.5 สูงมากนะ เจ็บคอเลยทีเดียวฮะ แต่ถ้าใช้คันนี้ก็ปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
นะ
เรากรองให้หมดแล้วครับ
ครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา
นอกจากนี้เราก็มีฟังก์ชันเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเนี่ยมีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับ
อืม ครับ
มีเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ
อือหือ
แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยเช่นกันครับ
อืม
ขึ้นรถมาอย่างเดียวแค่ขับไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดอะไรเลยครับ
เอาจริงๆผมว่าใส่มาเยอะมากเลยนะตัวเนี้ย
อืม
คือยุคนี้นะการทำรถเนี่ยมันคนดูฟีเจอร์เนาะเรื่อง performance ก็ส่วนหนึ่งละแต่ฟีเจอร์ในรถเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ
ครับ ครับ
คันนี้ก็ให้มาเยอะจริงๆในราคาที่เพิ่มอีกแค่
7,000 บาท
7,000 บาทเออฮะ
7,000 บาทเท่านั้นครับ
แล้วนอกจากภายในภายนอกเราพูดไปแล้วเนี่ย สมรรถนะล่ะ มีอะไรที่ปรับบ้าง
โอ้สมรรถนะเนี่ยผมขอบอกว่ามันเป็นจุดเด่นของ Xpander เลยครับสมรรถนะการขับขี่เนี่ย
ครับ อือฮึ
สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาเป็นไฮไลท์รอบนี้คือ AYC ครับ Active Yaw Control ครับ
ยอเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเนอะ
อืม
รอนมันคือแรงที่กระทำด้านข้างถูกไหมผมเข้าใจถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเข้ามาช่วยเรา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถขับเข้าโค้งได้ดีขึ้นง่ายขึ้น ความปลอดภัยมากขึ้นด้วยเถอะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าใช่ไหมอันนี้เนี่ยผมเขาเรียกอะไรอ่ะเราอยู่กับรถมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคำศัพท์เนี่ยมันมีเยอะมากเลย
อืม
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ทำงานใกล้ๆเคียงกันเนี่ยอย่างของค่ายอื่นอาจจะเรียกว่า ESP แต่ของ Mitsubishi เขาจะเรียกว่าอะไรนะฮะอีกตัวหนึ่ง
AYC ครับ
AYC ใช่ไหมมันก็คือทำงานในรูปแบบคล้ายๆกันไหมหรือว่าแตกต่างกันยังไงครับ
จริงๆ แตกต่างกันนิดนึงครับคือ AS สำหรับ
ครับ
EPS หรือ ASC ของ Mitsubishi นะครับ Active Stability Control เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเกิดมาเพื่อถ้ารถลื่นไถลเนี่ยจะมีการตัดกำลังเครื่องยนต์ลง
อืม
ทำให้รถสามารถทำให้รถ stable มากขึ้นแต่
ครับ
Active Yaw Control นะครับ มันจะเกิดมาเพื่ออีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
อันเนี้ยเป็นระบบที่ support ในการเข้าโค้งเป็นหลักเลยครับ
ครับอ๋อ
คือถ้าเมื่อไหร่ที่รถเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ารถเนี่ยจะเริ่มสลิปหรือว่าลื่นไถลเนี่ย
อือฮึ
เราจะมีการ ปรับเบรกด้านในโค้งแล้วก็เพื่อส่งกำลังออกไปล้อด้านนอกโค้งครับทำให้สร้างจุดหมุนแล้วเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ อธิบายง่ายๆคือเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยถ้าล้อข้างในมันหมุนเร็วด้วยรถมันจะ understeer ออกไปนะครับแต่ถ้าเปิดล้อด้านในเนี่ยมันหมุนช้ากว่าด้านนอกเพราะฉะนั้นข้างนอกก็จะหมุนเยอะกว่าข้างในมันก็จะจิกโค้งได้ดีกว่านั่นเองใช่ไหมฮะถ้าผมสรุปก็คือไอตัวระบบเนี้ยที่มันแตกต่างคือถ้าเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ESC หรือ A เลยนะ
ASC ครับ
ASC เนี่ยก็คือมันจะตัดกำลังเครื่องยนต์แต่ตัว
ใช่ครับ
AYC เนี่ยมันจะจับเบรก
จับเบรก
ภายในล้อด้านในทำให้เราเลี้ยวได้ดีขึ้น
ครับ ล้อด้านใน ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของการที่เปลี่ยนไป
ครับ
คราวนี้เรามาเข้าในส่วนของการสมรรถนะการขับขี่บ้างเขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ เขาเรียกอะไรอ่ะใช้งานได้หลากหลายมากไม่ว่าจะในเมืองหรือว่าเป็น ทางที่เป็นเขาเรียกนะออฟโรด
ออฟโรดครับ
นะซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะทาง Mitsubishi เขาก็จัดเส้นทางมาให้ผมลองเป็นทางออฟโรดนะ เราไปลองกันเลยดีกว่าว่า feeling ของรถคันนี้เป็นไงบ้างกับเส้นทางทางนี้นะครับไปกันเลยฮะแบบอยากลองมันๆใช่ไหมฮะ
ครับเต็มที่เลยครับ
อันนี้คือเริ่มเส้นทางหรือยังฮะ
นี่เพิ่งเริ่มต้นครับ
เริ่มต้นฮะอ๋อ ข้างหน้าเขาไปกันเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เส้นทางคร่าวๆเป็นยังไงบ้างครับที่เมื่อวานได้มาลองเซตเส้นทาง
อืมก็ทางเนี้ยครับจะเป็นทางออฟโรดทั้งหมดนะครับก็จะวิ่งวิ่งอยู่บนทางฝุ่นทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็จะมี
ครับ
station ต่างๆให้ลองนะครับจุดเด่นของรอบเนี้ยก็คืออยากให้ลองตัว
อือฮึ
suspension ที่เราปรับจูนมาใหม่ด้วย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึงคือ traction control ของเรานะครับ
เออ
แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายที่ได้ลองคืนคือ AYC ครับ Active Yaw Control
ครับ ไอ้ traction control เนี่ยที่บอกว่ามันจะเป็นเรื่องของการเลื่อนถลายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันทำงานผมดูในเทปนะใน present เนี่ยมันใกล้เคียงกับตัว รถขับเคลื่อนสี่ล้อเลยอะมันทำงานรูปแบบยังไงครับถึงสามารถทำให้มีประสิทธิภาพได้ดีขนาดนี้
จริงๆมันมี concept ใกล้ๆใกล้ๆกันทั้งหมดนะครับก็คือถ้าล้อหนึ่งอยู่ที่ทางลื่นนะครับ
อืม ครับ
ปกติถ้าเราเหยียบคันเร่งล้อนั้นจะหมุนไวอย่างเดียวทำให้แรงมันไม่ส่งไปล้อหนึ่งถูกไหมครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าเรามีระบบเบรกมาช่วย
อือฮึ
ทำให้มันจะค่อยๆเบรกให้เราครับ apply เบรกค่อยๆ apply เบรกทำให้แรงเนี่ย ส่งไปอีกล้อหนึ่ง
ล้อที่มี friction เยอะกว่าตอนแรกถ้าเกิดสมมติว่ามันลื่นนะเนาะมันก็จะหมุนล้อนี้เยอะมากมันก็เท่ากับว่ามันไม่ได้ปั่นอะไรไปเลยแต่มันก็จะส่งกำลังมาที่ล้อที่มันมี
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
friction เยอะกว่า
ใช่ครับ
อ๋อรูปแบบการทำงานก็เหมือนกับว่า มันมี limited นิดๆถูกไหมฮะ
คล้ายๆ limited slip ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราก็จะไปลองกันแล้วนะฮะเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยทางรอบแรกเนี่ยจะเป็นลูกรัง
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้ออฟโรดมากใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไงครับโอเคไหมครับ
ดีครับผมว่ารับแรงเขาเรียกอะไรนะแรง bumping ได้ดีมากไม่น่าเชื่อว่า
อืม
ไซส์ของโช้คที่บอกว่ามันเป็นไซส์ของปาเจโร่เนาะ
ก็ใช่ครับ
มันรับน้ำหนักได้ขนาดนี้เพราะเมื่อกี้ผมโยนแรงมากนะครับท่านผู้ชม เราสุดคันเร่งของ เจ้า Xpander Cross เลย ในโหมด D Sport นะครับ ดำฝุ่นจ้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมเมื่อกี้ขับมารู้สึกว่าเรื่องการคืนพวงมาลัยที่บอกว่ามันคืนได้เร็วขึ้นเนี่ย
ครับ
มันใช้ระบบอะไรฮะ
นี่เป็นการปรับจูนตัวพวงมาลัยครับ
อือหือ
ปรับจูนเพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับปรับจูนซอฟต์แวร์ให้มีการคืนไวขึ้นครับ
อืมฮึ อ๋อโอเคครับผมว่ามันพวงมาลัยมันคุมง่ายนะ
ใช่ครับ response ก็จะไวขึ้น
นี่มีการ ตัดแรงด้วยนะครับเมื่อกี้ แต่ผมประทับใจในส่วนของโช้คมากนะฮะ โช้คตัวนี้นะ เอาขับลุยทาง cross country ลุยทางออฟโรดแล้วก็มีเรื่องของ traction control เข้ามา โอ้ ราคานี้ด้วยนะครับ ไม่ถึงล้านนะฮะสำหรับคันนี้
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเราเคยรู้สึกว่ารถจากอินโดนีเซียเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเรื่องของมาตรฐานคุณภาพการประกอบแต่ยุคนี้ผมว่าเราลืมเรื่องนั้นไปได้เลยเนาะ
ครับ สำหรับ Xpander Cross หรือ Xpander เนี่ยครับก็คือคุณภาพประกอบไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ
ฮะ อ่าฮะ
ถึงไม่แพ้รถประกอบไทยเลยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ผมดูวัสดุต่างๆเนี่ยผิวสัมผัสแล้วก็เรื่องของเสียงต่างๆอีกจุดหนึ่งที่บอกว่า Xpander Cross เนี่ยทำเรื่องของเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร
ใช่ครับ
เรามีการใส่วัสดุอะไรเข้าไปบ้างครับ
โอ้ถ้าอันนี้มีการซับเสียงทั้งหมดรอบคันเลยนะครับ
อือฮึ
เริ่มจากกระจกหน้านะครับ กระจกหน้าเรามีการอัดวัสดุซับเสียงเข้าไปครับ
อืม
มีการเพิ่ม insulator ระหว่างห้องเครื่องกับ ห้องโดยสารนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นที่ประตูที่หลังคาแล้วก็ข้างล่างรถนะครับเราก็มีการเพิ่มวัสดุซับเสียงทั้งหมดนะครับ
อือฮึรวมถึงเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของช่วงล่างที่เรา bump เนินมาผมก็รู้สึกว่าเสียงของ การ bumping เนี่ยก็น้อยด้วยนะฮะ
อืม ใช่
ในระหว่างขับนี่ผมก็จะรู้สึกได้ถึง มันจะมีแบบการเบรก ตืดๆต่อที่ล้อเล็กน้อยนะฮะในช่วงที่มันมีการundersteer
อืม
ไปนะครับ เราก็เลยได้สัมผัสกันถึงเรื่องของ AYC นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมได้ ฟังคำอธิบายไปแล้วว่ามันทำงานแตกต่างยังไงนะครับกับ ASC นะครับในส่วนตรงนี้เป็นออฟโรด
ใช่ครับเป็นด่านไว้ทดสอบ traction control ครับ
ครับ ที่เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับรูปแบบการทำงานยังไงเดี๋ยวจะได้ลองกันแล้วครับ ดูสภาพรถข้างหน้านะฮะที่เราวิ่งมาด้วยกันนะครับ เขาให้ลองจริงๆนะครับว่ามันสามารถวิ่งได้จริงๆนะไม่ใช่เป็นแค่ในภาพโฆษณานี่ แล้วในเรื่องความสูงล่ะครับ ความสูงของตัว Xpander Cross กับ Xpander เนี่ย เท่าที่ผมอ่านดูในโบรชัวร์เนี่ย ความสูงมันเท่ากัน
เท่ากันครับ
มันแตกต่างจากตัวเดิมเนาะที่เป็น gen แรกนะ gen แรกเนี่ย ตัวเดิมจะ Cross จะสูงกว่า
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้คือปรับให้เท่ากันเลย
ปรับไม่เท่ากันเลยครับ
ล้อใช้ขนาดเดียวกัน
ครับ17 นิ้วเท่ากันนะครับ
โอ้โห คือ part เดียวกันเลยนะฮะ
คนละลายครับ
แต่คนละลายกัน
<laughs> คนละลายครับ
อ๋อคนละลายกัน
อืม
แต่ความดูว่ามันความ cross ที่มันแตกต่างจาก Xpander ธรรมดาเนี่ย มันมองได้ชัดจากตรงไหนฮะ ถ้าเราไม่ได้มองเรื่องของกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้านะ
อืม
ถ้าความสูงมันเท่ากันอย่างเงี้ย
คือจริงๆเราเรื่องอยากจะชูโรงเรื่องความดีไซน์เป็นหลักครับ จริงๆแล้วตัว Xpander Cross เนี่ยมันเป็นทางเลือกสำหรับตัวคนที่อยากจะออกไปลุย ไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัว
ครับ
รอยขีดข่วนรอบคัน เพราะเรามีทั้ง guard bar มีการดีไซน์ที่ปกป้อง
อ๋อ
protect ทั้งรอบคันเลยครับ
ไม่ได้ยกสูงไม่ได้อะไรเหมือนคอนเซปต์ตอนทำ gen แรกแล้ว ตอนนี้เรา
อืม
ขายกันที่ดีไซน์
ใช่ครับ
นะครับ
ด้วยความที่ตัวสมรรถนะการขับขี่มันเป็นจุดเด่นของ Xpander ครับ เราเลยอยากให้จุดเนี้ยสำหรับทุกๆคันของ Xpander ครับทั้ง Xpander และ Xpander Cross ครับ
รวมถึงเรื่องของสีด้วยเนาะ มีสีใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าสำหรับ Xpander Cross เนี่ยครับ เราจะมีสีใหม่ชื่อว่า Green Bronze ครับ คือสีเขียว
ครับ
นอกจากนั้นเราก็มีหลังคาดำสำหรับ Xpander Cross เช่นกันครับ โดยทั้งสีเขียวและหลังคาดำเป็น Exclusive Color สำหรับ Xpander Cross เท่านั้นนะครับ
Xpander ไม่มี
ไม่มีครับ
นะครับ หลังคาดำนี่ไม่มีซันรูฟนะครับ เป็นแค่การทำสีนะ เราจะเห็นก็คือด้านบนจะมีเป็นเขาเรียกช่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศอยู่นะครับ
ใช่ครับ
มี rack ติดตั้งให้สมบูรณ์ เรามาดูกันถึง station นี้ครับเรื่องของ traction control อันนี้เราต้องโหมด D ธรรมดาเนาะ ไม่ต้องเข้า
ไม่
สปอร์ตก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ผมกลับเป็นโหมด D ธรรมดาแล้วนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ถอยลงมา แต่ว่าไหวแน่นอน
ไม่มีคัน <laughs> test มาทุกวันไม่มีคันไหนถอยครับ
<laughs> โอเคโอเค ตาเรากันบ้างแล้วครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นเนินทรายนะฮะ นี่ผมกดคันเร่งยังไม่ 100% นะ โอ้ ขนม สบายจ้า โอ้โห
แล้วก็เราแทบไม่ต้องช่วยรถเลยครับ
นี่ผมกดคันเร่งประมาณ 70% เพราะว่ากลัวมันจะฟรีมากนะ แต่จริงๆ ผมว่ากดก็ได้แหละ เพราะว่ามันมีระบบซึ่งคอยตัดกำลังอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ไม่จำเป็นจะต้องมีทักษะอะไรมากมาย
อืม
รถมีระบบให้นะครับ สำหรับสายแคมปิ้งผมว่าชอบเลยนะ รถคันนี้เนี่ย สามารถไปเส้นทางที่แบบว่าทุรกันดารพอสมควรได้ แต่ว่าจะโหดๆผมว่า ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เส้นทางประมาณนี้แหละ ผมว่ามันเหมาะกับ Xpander Cross นี่ครับเราก็มาจอดรออยู่ตรงนี้นะครับ ผมชอบอีกจุดหนึ่งเมื่อกี้ตอนผมสตาร์ทรถอะ ในส่วนของมาตรวัดเนี่ยนะครับ ผมเหยียบเบรกในการที่จะสตาร์ทรถเนาะมีไฟโชว์ขึ้นมาด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
สถานะเบรกของรถ
อ๋อ
เพราะว่านอกจากนี้คันนี้เรามี auto brake hold ให้ด้วยครับ
อ่าฮะ
ใช่
เบรกไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold ด้วยนะครับ หน้าจอเปลี่ยนได้ 3 รูปแบบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้ว ดูเส้นทางครับ โช้คที่เขาบอกว่าไซส์ใหญ่เท่าปาเจโร่สปอร์ต สบายมาก เรื่องของ dynamic ของตัวโช้คเนี่ย ถ้าเทียบกับ Xpander เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น part คนละ number เลยนะครับ ถ้าจะเบิกมาใช้ด้วยกันเนี่ย เบิกศูนย์เนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันนะฮะ อาจจะมีการปรับในส่วนของเรื่องของ ด้านหลังเนาะให้มันมีความหนืดและหนึบมากยิ่งขึ้น ให้เหมาะกับการเส้นทางที่มันสามารถลุยทางทุรกันดารได้นะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราจะเข้าสู่ station ของการทดสอบตัว AYC เลยนะฮะเขาบอกว่าให้กดคันเร่งเข้าไปโดยที่ไม่ต้องยกนะ แล้วก็ดูว่าระบบจะทำยังไงอย่างไร ซึ่งหน้าจอนะฮะมันก็จะแสดงด้วยแต่ผมไม่สามารถมองได้นะ แต่ว่ามันจะขึ้นมาว่าล้อไหนที่ถูกเบรกให้มีเขาเรียกนะมีจุดหมุนให้น้อยกว่า เพื่อจะได้รักษาเสถียรภาพในการเข้าโค้งให้เนียนให้กริบมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองกันดูข้างหน้าก่อนฮะ เราลองที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรนะครับ ผมว่าน้อยไปฮะ มีระบบนี้มันน่าจะต้องสัก 60 ได้เลยนะครับ <laughs> แอบขิงเล็กน้อยนะฮะท่านผู้ชม มันรู้สึกว่ามันมีการมีแบบ มีล้อมีถูกดูดนิดๆนะตึ๊ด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 
ใช่ใช่ครับ จะรู้สึกหน่วงหน่วงในพวงมาลัยนิดนึง
โอ้ ต้องบอกว่าสนุกจริงๆครับกับเส้นทางแล้วก็ต้องบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่า Xpander Cross คันนี้นะจะทำได้ดีขนาดนี้นะกับเส้นทางที่มันสุดโหดขนาดนี้นะครับ และนี่ก็คือการทดสอบ Xpander Cross ในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าสุดยอดจริงๆครับ และสำหรับคลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากติดตามได้ครับที่ Carzanova Channel นะครับ ฝากกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ